น้องลูก
ไม่เกลียดน้อง
แต่ชื่อไม่ใช่ชื่อลูกดอก
ไหนมาไหนถามว่าอะไรลืมเหรอ
ลืมค่ะ
อ้าวตาย
เขียนว่าให้คำนิยามของคำว่าแฟนคลับสำหรับตั้มหน่อยว่าตั้มจะให้คำนิยามว่าอะไร
โอ้ คำถามแฟนพันธุ์แท้ค่ะ
ครับ ตั้มให้คำนิยามกับแฟนคลับว่าเหมือนแฟนคลับเนี้ยคือน้ำครับแต่ส่วนตัวผมเองจะคือต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งถ้าเกิดต้นไม้เนี่ยไม่มีน้ำมันก็จะไม่เจริญเติบโตแน่นอนครับ
โอเคนะครับ ตอบได้แบบเหมาะกับหน้าตาตัวเองมาก ดูแบบ
เออใช่เลย
เสียงการตอบคำถามแต่ละอย่าง
ฉันรู้ใจ
ขนลุกเลยอ่ะต่อไปครับน้องแนนครับ
ถ่ายไปถ่ายไป
ก็อยากจะถามว่าถ้าสมมติว่าถ้าตั้มไม่ได้มาประกวดเดอะสตาร์ค่ะจะ
อืม
ตอนนี้จะทำอะไรคะ
ก็คงยังร้องเพลง ยังร้องเพลงแล้วก็ยังทำทัวร์อยู่อะครับ
ทำทัวร์อ๋อปกตินี่คือทำทัวร์นี่คือ
ใช่คือเป็นทั้ง staff เป็นทั้งไกด์เลยครับแล้วก็ทำควบคู่กันไป
โอเคโอเควันนี้คงใครอยากไปทัวร์กับพี่ตั้มบ้างเดี๋ยวให้พี่ตั้มพาแฟนคลับทัวร์หน่อยเลย
อยากไปถึงปลายตัว
เออ
โอเคไหมครับ
ทัวร์เขมรค่ะอยากทำของใส่ตั้ง
ทัวร์ไปไหนข้าวสาร
ว้ายตายแล้ว
เอาจริงนะวันนี้ตั้มมาเนี่ยออกไปอาจจะแบบเริ่มแบบรู้แล้วคนไหนกูจะไม่ยุ่ง
ปกติ
เอฟมาทางน่ากลัวนี่
แต่คน
ดูพี่เอสเขาพี่เอสเขาวางตัว
โอเค พอถอดแว่นเท่านั้นแหละ
โอเคครับอ่ะน้องนิวน้องนิว
น้องนิวนี่นิว วาย เข้าน้ำแป๊บเข้าน้ำแป๊บ
เอาเป็นสัตว์เหรอครับ
วาย
ไม่ใช่ เป็นสัตว์หรือว่าเป็น
เป็นสัตว์นะเป็นสัตว์อ่ะง่ายดี
สัตว์ตั้ม คงกลัวจิ้งเหลนมากที่สุดครับ
ฮะ
จิ้งเหลนคืออะไร
ไอตัวที่มันเหมือน
เดี๋ยว
ใช่แต่ว่ามันเป็นตัวมันๆอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวมาคุยของเพลงไว้
โหตั้มเคยจับมันอ่ะตอนตั้มล้มอ่ะแล้วแบบมือไปโดนอ่ะแล้วมันก็แบบดิ้นปุ๊บ
โอ้
ไม่ไหวอะไม่ไหวอ่ะอันนี้ไม่ไหวจริงครับ
หิวเลยอ่ะ ตายแล้ว
จริงๆอันนี้น้องนิวคือน้องนิวแก๊งนางสนมครับ
ใช่ไอ้ไม่แก๊งนะแก๊ง
ใช่ แกงสนอม
อ๋อโอเคคือน้องนิวเขาเปลี่ยนคำถามให้ซึ่งดีใจมากที่น้องเขาเปลี่ยนมา อันนี้ไม่ต้องไม่เทปไม่ต้อง record เลยนะคำถามเขาเขียนมา
อ่านพี่อ่านอยากรู้
อ่านเลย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 
ก็ได้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ถ้ามีลูกคนที่สองอยากได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
โอ้ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้
เออ
ก็ไม่มีอะไรก็มันก็ถึงไม่กล้าถามก็เลยงงๆนะทำไมครับแล้วอย่ามาแอปถ่ายรูป
ฉันก็นึกว่าจะถามว่าลูกคนแรกได้มายังไง
อะไรพี่เอฟ
ทำไมถึงเปลี่ยนคำถามทำไมถึงเปลี่ยนคำถามครับ
มองตาไง
อ๋อ คิดอะไรไปไกลหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไกลค่ะ
โอเคโอเค อ่ะตี้ครับน้องตี้ น้องตี้
คำถามซ้ำกับพี่เขาอะค่ะถามใหม่
ถามได้
เอาโพยคำถามให้ดิ เอาโพยคำถามให้เขาดิ
เพลงละคร
เพลงละครเวที
มุก มุก
น้องถามแล้ว
ละครเวทีเนี่ยพี่พูดตรงๆเลยนะว่า
ไม่รู้จัก
ใช่ พี่อะพี่ทำงาน ต่างจังหวัดตลอด คือเราไม่มีโอกาสได้แบบดูทีวีหรือว่า มีโอกาสมาดูมีเวลามาดูแบบเนี้ยครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมอยากดูมาก เพราะว่า
ต่อไปคงได้ดูรอบกาล่าทุกรอบทุกเรื่อง
สาธุครับ แล้วก็ ตอบไม่ได้จริงๆอ่ะ เพราะว่าพี่ไม่เคยดูจริงๆนะ เพราะพี่ไม่อยากบอกไปพอบอกไปแล้วก็รู้สึก มันเรายังไม่เคยฟังเลยอะไรเงี้ยแล้วไปบอกน้องแล้วน้องจะเข้าใจผิดไป
โอเค โอเค เข้าใจครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะไม่ได้คำตอบไปไม่เป็นไรเนาะ โอเค
ค่ะ
สุดท้ายครับอ่ะเฮ้ยผมมา อ่ะจากน้องแอมครับ น้องแอมคำถามสุดท้ายแล้วนะ
ครับ เวลาพี่ตั้มเศร้าหรือแบบท้อแท้อย่างเงี้ย ฟังเพลงอะไรแบบให้กำลังใจตัวเองครับ
ฟังเพลงที่ให้กำลังใจตัวเองเหรอครับ มี
ตอบอาทิตย์หน้าก็ได้ตั้ม
ขอบคุณสำหรับคำถาม
หนู
ประมวลผลอยู่ประมวลผลอยู่ เฮ้ยเออเลิกจริง
ขอกระดานไหมคะ
คำถามแลยาก
เออมันก็ไม่ยากนะ แต่คือ แต่อยากจะตอบให้มันดีที่สุดอะ
อันนี้
มันดีที่สุด
ตอบให้โลก
หล่ออีกละ
ต้องคิดอ่ะ
เพลงชาติเนี่ยปลุกใจดี
เพลง ตอนแรกเราชอบฟังเพลง แม่ครับ
ของพี่เสก
ใช่ของพี่เสก
ไม่ตอบเพลงเมียก็ดีแล้ว
แต่ออกแนวชอบเพลงเก่า
ร้องไม่ไหวแล้วเนาะไหวปะ ไม่ไหวนะ
น้อง
โอเคอุ๊ยวันนี้หลายเพลงแล้วด้วยตามอาจจะ
ขอเรื่องสุขภาพนิดนึงได้ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
มาครับ
ใช่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ก็เรื่องสุขภาพตั้มจะดูแลรักษาอย่างดี แล้วก็จะทำผลงานออกมาให้ทุกคน ได้ฟังกันอย่าง สบายๆไม่ต้องกังวลเรื่องตัวตั้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ถ้าเราจะป่วยหนักก็เพราะมาเจอวันนี้ โอเค ก็คำถามมีใครไม่ได้ถามไหมมัน มีไหมอ่ะ
มีถามไหมอยากถาม
คำถามไป
ถามได้นะครับ
มันซ้ำเหรอครับอ่ะถาม
เอาคำถามอื่นก็ได้นะครับ
คิดไม่ออก
ไหนๆมาแล้วยังพอมีเวลาอยู่นิดนึงได้นะ
เอาอะไรอ่ะ
สักคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายมาให้ถามเลย
เอา
ถามดิ
เปียถามหน่อย
คำถาม
คิดว่าใครจะเป็นเดอะสตาร์
โอ้
อย่าเลยอย่าเลย
ไม่ออกอากาศไงรู้แค่นี้
เฮ้ย
ไม่เอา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 
เนี่ยถามมา
อันนี้ข้ามอันนี้ขอข้ามเนาะ
เอาใหม่
อะไรอะ ถ้าได้แสดงละคร อยากแสดงเป็นบทไหนชอบบท
ชอบ
ไปแล้วเหรอ
ตลกตลกอะ
comedy ซิทคอม
ซิทคอมอะไรเงี้ยชอบ
เอาถามถามให้ไหมอยากเล่นกับ
ครับ
ถ้าเป็นพระเอกหรืออยากคู่กับนางเอกคน
เออ
ถามพระเอกเลย
อย่าตอบหนูอย่าตอบหนู
นางเอกให้นางสนม
ผมมีผู้หญิงที่อยู่ในวงการเนี้ยสี่คนนี่ผมรู้สึกว่าผมชอบผมมานานมาก
สี่คนเลย
ใช่สี่คนนี่ผมหนึ่งครับพี่มาช่า
มา
ใหญ่ไป
พี่นิโคครับ
โอ้
แม่ลูกแล้วก็
แหมเธอ
เขาก็เอาไปตัดออกไม่ได้ พูดแต่ละอย่าง
อะไรคะ
สองคนสองคน
อีกสองคนพี่ปามี่ครับ
ไอ้น้องผสม ตอนไม่ได้บอก
แล้วก็คนสุดท้ายพี่ธัญญาครับ
อ๋อ
เป็นคู่แม่ลูก
ยังมีไอ้น้องผสมอีกคนหนึ่งไอ้น้องผสม
ขอความคุณนะอย่าคอมเมนต์นะครับ
โอเค
รู้ว่าแล้วก็จำกัน
ได้ค่ะได้
ครับให้เกียรติน้อง Tum ด้วย โอเคครับยังไง